กับอีกับดักนี่ดีวะเนี่ยกูทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ยเอา ออกเอาออกเอางั้นกูเดินอ้อมอ่ะกูทำอะไรกับดักไม่ได้กูเดินอ้อม yes yes เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ยของตกอีกละเวรกรรมกูเอาเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมกูลืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ใหม่ที่ใหม่นี่คือห้องใหม่นี่คือห้องใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้าใจเย็นเฮ้ยกูติดติดไอ้กองตะไลเออไอ้ นี่คือวันที่สามที่ผมต้องเข้ามาอยู่ในบ้านผีสิงแห่งนี้ซึ่งมีนางป้าโรคจิตพยายามตามผมอยู่ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ที่ไหนของเมืองนี้กันแน่แต่ที่รู้ตอนนี้กูซุกในตู้ก่อนป้าแกจะเดินขึ้นมา ทุกทีนี่ป้าป้ามองไม่เห็นผมทั้งนั้น มองไม่เห็นเนี่ยอีตรงนี้เป็นน่ารำคาญเหลือเกินนะกูเอา ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะโอ้ อีป้าผ่านมาจะเกือบปีแล้วมึงยังอืดอาดเหมือนเดิมเลย โอเคไหนไหนป้าแกก็ไปทางนู้นแล้วฮะผมจะย่องไปทางนี้ อีตู้ตะไล no โอ้โห ไม่ใช่ตู้ดีว่าลูก ปิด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 อีกองเวนอีกองเวนถอยไปโอ้โหกล่องแม่งหนักเหนียวแน่นกว่าเดิมฮะความสัมพันธ์กับกล่องกับป้าแม่งแน่นกว่าเดิม เจริญพรกู โอเค รอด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 ไปไปไปไหนก็ไปเฮ้ย เร็วเสียเวลาอีป้า เออนั่น ขำอีกขำอีก เฮ้ยนั่นคือ เหมือนผมจะเห็นบ้านก่อนนี่คืออะไร นี่คือ โอ้ลูกซองโอ้ชิ้นส่วนลูกทองโอ้ยยิงป้าไส้แตกได้ทั้งทีเวรกรรมกูเคืองมานานละเอาละ โอเคเอาวันข่าวหูรอบนี้แหละกูจะยิงให้ดูทำไมกล่องไม่ออกเนี่ยกล่องติดอะไรวะเนี่ยเออนั่นออกสักทีทีนี้ป้ามันก็จะวิ่งมาอีกเอาหอยหลอดเจริญพรกูกู drop ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเอาล่ะจนกว่าผมจะรู้ว่าผมปลอดภัย ผมจะใช้วิธี ดอด ดอดเหมือนเดิมฮะเราจะมาดอดตรงนี้ กันเช่นเดิม ไม่มีวิธีไหนปลอดภัยกว่าวิธีนี้อีกแล้วฮะผมเช็คดูแล้ว ปลอดภัยที่สุด เฮ้ยมันไม่ล้มเต็มที่เลยเว้ย
You want to play hide and seek?
เหมือนกูจะอ่านออกนี่คือวันที่ห้าของผมแล้วผมอยู่ในบ้านนี้นางไล่กูมาทั้งปีทั้งชาติ ผมค่อนข้างจะเจ็บนิดหน่อยผมปวดปวดตัวปวดเนื้อปวดตัวก่อนผมจะจำได้หลังจาก โอ้ข้างนอกข้างนอกเลยโอเคเมื่อกี้ stop แล้วดูกันเองนะฮะตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกแล้ว เฮ้ยโอ้โห นี่คืออะไร cogwheel เอามา อะไรตก
โอเคในคลิปก็
อย่าบอกนะเฮ้ย
จบไปแล้วนะครับสำหรับ
เฮ้ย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 อย่าบอกนะว่าอีป้าเข้ามาในบ้านนี้ได้เนี่ย
อีพีหนึ่งของผมอี พี สองโอเค อี พี หน้าจะมาต่อครับ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์ก็พอนะครับ
สวนหลังบ้าน
โอเคนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
ป้าแกมีสวนหลังบ้านแล้ว เอ้างานเข้าแล้วกูป้าใจเย็นให้กูตำรวจก่อน
สวัสดีบ๊ายบาย